กันโดชาหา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 มัตเตชละสุภติโชชเตชละสุภอาโปชเตชละสุภวายโยชเตชละ สุภาเพียมาสังอังคูอาปามจิเจกเปนะนามานังสมาโถยุตโถยุตถาแห่งนามรูปลักษณ์ลายสักอักขระทั้งสามสิบสามตัวปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ข้าพเจ้าขออัญเชิญอักขระทั้งห้าแถวเก้ายอดสถิตณที่นี้ณบัดนี้
อืม
อาทิมัสมิงกายเยเกสาโลมานาขาดันตาตะโจตะโจมังสังนาหาโลอาทิอาทิมิชังวกังอันยังยกานังกิโลมะกังปิหกังปะพะสังอันตังอันตะคุณังกุทลิยังกาลิสังปิตังเสมังเมโรปุโพโลหิตังเสโรเมโรอสุวสาม เคโลสิงคายิกาลสิกามุตตังมรเจมัทลุงขัน ติ ผลิตวานเมตังสเมตาพทันตาวิชิตาชิตาภริตังภะนัน ตุนะสักขีกามีจารูปีกิลิสิขลตติจันตลิขีวิมานีทีเปลทิจัคามิตรุวนาคานีขีหาวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุ เทวาชลทลวิสเมยขะคันธพนาคาติทันตาสันติกิยังมุนิวรวจนัง สาทโวมิ
ดูอาจารย์ไง
สุ นัน ตุ อิติปิโสภความือของข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วจะขอยกขึ้นระหว่างคิ้วข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญขออัญเชิญคุณของพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่พระโพธิสัตว์สามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหก
เร็วหายใจเร็ว
คุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดแม่พระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระบาเจ็ดคุณอักษรสี่สิบสี่คุณอักขระสามสิบสามคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิสวาสคุณณดวงแก้วทั้งสามประการ
เร็ว เร็วหายใจเร็ว
คุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นเก้าคุณพระนวโลกุตตรธรรม ด้วยเดชะข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอจงให้ศักดิ์สิทธิ์ขอจงให้สำเร็จผลณบัดนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญปู่ฤาษีนาคราช ขออัญเชิญปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษีนาวัวปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีปรยโกฏปู่ฤาษีสมมิตรปู่ฤาษีผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายทั้งร้อยแปดพระองค์พร้อมผู้ทรงฤทธาบารมีจงเสด็จลงแผงฤทธิ์ประสิทธิพระมนต์ขลัง เพิ่มพลังลายสักอักขระทุกตัวจงเข้มจงขังบฤษีท่านสั่งคำไหนคำนั้นสวหะสวโหมเทวากานิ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 นะโมนมัสการคุณครูอาจารย์เชิญท่านมาสู่คุณครูทั้งหลายเชิญท่านเอ็นดูเชิญท่านอยู่คู่ข้าจะกระทำจะขอปลุกมนต์ปลุกทั่วบนทนปลุกกายกายีปลุกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมา ปลุกนามคลาปลุกทั้งพระธรรมนะมะนะอาโนโกโนอาโกโอโนอาโนโกนะอานะอากะอังโอมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธังสุนะธัมมังสุนะสังฆังสุอานะอัง พุทธังธัมมังสังฆังแผงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์พระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์พระสงฆ์เจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระพุทธัง ประสิทธิ์ด้วยพระธรรมังประสิทธิ์ด้วยพระสังฆังคุณครูกูขังว่าอะไรให้เป็นนั่นมุนิวรวัจนังปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนานายปู่ฤาษีหน้าวัวปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีปรยโกฏปู่ฤาษีสมิทปู่ฤาษีผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายทั้งร้อยแปดพระองค์พร้อมผู้ทรงฤทธาบารมีจงเสด็จลงแผงฤทธิ์ประสิทธิพระมนต์ขลังเพิ่มพลังหลายสักอักขระทุกตัว จงเข้มจงขังบฤษีท่านสั่งคำไหนคำนั้นจงตื่นเร็วพันสวหะสวโหมโอมปุกปุกลุกมาไวๆพ่อครูกูให้มึงลุกขึ้นมาโอมปุกปุกลุกเร็วจะช้าถ้ามึงลุกช้าจะไม่ทันการโอมปุกปุก เสียงปลุกดังฟ้าจงลุกขึ้นมาสวหะสวโหมโอมปุกปุกกูจะปลุกทั้งพระภูมิเจ้าที่กูจะปลุกทั้งเจ้ากรุงพาลี กูจะปลุกทั้งบฤษีทั้งสี่พระองค์เธอจึงใช้ให้กูปลุกเวทมนต์และพระคาถาทั้งร้อยพระคัมภีร์ เทวากานิเทวากานิเทวากานิอินามานิอินามานิอินามานิพุทธายะธัมมายะสังฆายะปรเมศวรายะนาลายะพุทธคเนกุมารายะฤาษีสยะอินทายะพมมายะ พิษณุเทวายะอาทิตายะจันทกายะพพายะภาลีลายะลากจายนะหานุมายะติปุวลาสิทธิจันนปาสิสัสจรันติสิทธิสวหาสิทธิสวหงพุทธังปจุตลามิธัมมังปจุตลามิ สังฆังปจุตลามิยัตโนยัตนังยัตตังยัตติยัสสิริวันโนเอวังหุตุสัพเพสตาสุขาหุตุสตตปรตังบันดะอัคราสุญญโตนะโมพุทธายะอัครายันตังคาถาสันตังวิกึงกะเลนะ เกสพุทธโสนิมิตจิตตังนะมะอรหังชิยปุตตกังพุทธศาสนังกายรัตนธัมมังอุปคัจติฐาเนกายานมปทะธัมมะปาริปุณังอาจาริยสัพพสิทธิเต สิทธิจิตตังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิเมตตาสิทธิเมตตาสิทธิลาโภสิทธิลาโภสิทธิเตโชชโยนิจังปรมังสุขขังอธิตะ เตโชชัยตายตึงทั่วโลกธาตุครูบาอาจารย์ทั้งหลายปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดเทพเทวดาทั้งหลายข้าพเจ้าขออัญเชิญในท่านจงเสด็จลงประสิทธิประสาทพรคุ้มครองปกป้องปัดเป่าสิ่งที่ชั่วเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวง ให้ห่างไกลจากลูกจากหลานให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสืบแต่ต่อจากวันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขออัญเชิญ
เชือกนี้กระโดดนะ ลืมตาขึ้นลูก ลืมตาไว้